สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเปรียบเทียบน้ำเสียงดอก 12 นิ้ว ระหว่าง E12 200S กับ E12 300S และ 300 BM BM 300 นะครับ เล็กกลางใหญ่จะทดสอบในตู้ Amazon 2x2 ปากโหลด นี่ครับ ใส่โดยแหลม P ตอง8 P ตอง8เดี๋ยวเราจะทำการประกอบดอกใส่แต่ละตู้ครับ ประกอบดอกใส่แต่ละตู้แล้ว จะเปรียบเทียบน้ำเสียงให้ฟังกันอีกทีครับ เดี๋ยวเราไปประกอบดอกกันเลย นี่ก็เป็น P Audio 300S รอชมน้ำเสียงความแตกต่าง <laughs>
มันการเลยทีวิไล
นี่ครับ นี่ครับหลังจากเราได้ใส่ดอก BM 300 เข้าไปในตู้แล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเปิดให้ชมกันครับ เสียงระหว่าง 200S 300S และ BM 300 รอชมกันครับ ได้เวลามาฟังเสียงกันครับ
แม้แต่ในความเพ้อสายตา
ตัวนี้
เจ้าบ่เคยหาเจอ
ฝั่ง 300S ครับ
รู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเอาความเหลียวมาทำไม่มองมุมไหนเป็นไปบ่ได้จากอย่างเธอบ่ไกลเลย
ตัวนี้ดอก BM ครับ
บังใจไว้แค่บ่ได้แม่นบ่มีเขานั้นบ่ปันใจให้พี่ความจริงเรื่องนี้ก็คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตานานมาเทียบอีหลีคืออายจากเดีจากเสียแนวใดจะถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอเจ้าบ่ให้อายตัดใจ
ตัวนี้ 200S ครับ
ไม่เลยอายบ่เคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอเก็บไปที่สุดในใจเก็บไปเป็นหนึ่งเทือนในชาตินี้บ่มีใดแน่นอน สาธุตอนชาติไม่มีจริงมีหัวนมสิ่งศักดิ์ที่ช่วยดีใจด้วยอย่าต้องกันกับพี่อย่าเจ็บแต่ที่ความช้ำอย่านำมา
อันนี้ 300S
อายได้บอกขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตาเธอให้หันมามองหักอายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพให้เทวาภาวนาขอให้เราได้เจอสายเน
ตัวนี้ BM
พักกันชั่วฟ้า มาลาย คืนวัน ใจมันคลำครวญ มากมายนักหา ฮักแต่เจ้า
ตัวนี้ 200S ครับ
ได้ เลย ใจเอ่ยจนถึงวัน ใจเอ่ยจนถึงวันนั้นยืนยันหักเจ้าบ่ได้ชาตินี้เป็นไปบ่ได้หามองต้องบ่มีหัวใจพี่